มารก็ยิงธนูมาใหญ่ยังส่องเป็นดอกไม้ก้านกองบัวบาน ฝูงพญามารหลายหลาก อันนี้หากบุญมากกว่าตนกู มารศัตรูว่าจะฆ่า จับดาบกล้าขันใส่ไฟวันไปว่ายังตั้งหน้าต่อสัพพัญญูว่าจะฆ่าเข้าไปถูกับชั้นแก้วคายแล้วโดยพลัน แต่นั้นพระจอมธรรมสิทธิเดชนิรมิตเพศเป็นอันดี คิดถึงบารมีเฮือมว่ายังตั้งต่อบารมี ผู้ทำฤทธินั้นอเนกเคียงหมู่เมฆเมโค แต่นั้นพระสักโกอินทาธิราชพาดพร้อมฝูงหมู่เทวดา เห็นพญามารเลยสะท้านหลบกลับบ้านคืนนี้ ยังแต่พระนางธรณีศรีสะอาด บ่ปะพระบาทไท้สัพพัญญู เห็นมารศัตรูมาบังเบียด ก็จึงเครียดอยู่ในจิต ก็จึงคิดถึงบารมีไมตรียอดแก้วอันสร้างแล้วแต่ภายหลัง สังขยามาหลายชาติ นางนาฏน้อยบ่ถอยกลับ ถ้วยมือจับเกศเกล้าลากแต่เหง้าถึงปลาย เป็นอุทกังหลายไหลขึ้นเป็นผดฟอง ถึงหัวมารตายนองเลือดระดาษสร้างแก้วอาจนาเคน ไหลทั้งเขียนจมจุ่มน้ำท่วมทุ่งไหลนอง มารตายกองเลือดระดาษ เคราะห์แล่นฟาดมาเกี่ยวคำฝัน นางแก้นางสาทั้งสรรพสัตว์อุบาทว์ นางแก้นางสาพยาธิเกิดในตน นางแก้นางสาฝันว่าคนขั้วหนีจากบ้าน นางแก้นางสาฝันว่ายานเอ็นเสีย นางแก้นางสาฝันว่าขี้เหี้ยไปฆ่าลม นางแก้นางสาฝันว่าไม้ล้มเต็ง นางแก้นางสาฝันว่าเขาตอกกันตีน นางแก้นางสาฝันว่าตัวปีนขึ้นต้นไม้ขึ้นได้แล้วตกลง นางแก้นางสาฝันว่าตัวบังเกิดเป็นหนอน นางแก้นางสาฝันว่าได้บวชขูดคิ้วและแถหัว นางแก้นางสาฝันว่าเขาเอาตัวไปปาดซี้นและสินค้าง นางแก้นางสาฝันว่าเขาไปปาดซี้นและผิวหนัง นางแก้นางสาฝันว่าเขาไปขังใส่คอก ฝันว่าเขาหื้อออกเอาของ นางแก้นางสา <coughs> ฝันว่าเขาปองถามหนี้ ฝันว่าได้เบ่งขี้เป็นอาจม นางแก้นางสาฝันว่าได้ลุยโคลนและลุยตม นางแก้นางสาฝันว่าสาวพาเมียนอนวอน ฝันเห็นพี่น้องปู่ย่าตายายผู้เขาตายไปก่อน นางแก้นางสาฝันว่าได้เก็บตอนเงินคำ ฝันว่าตกถ้ำบวกช้าง ฝันว่าตกห้างบวกควาย นางแก้นางสาฝันว่าได้ทาขี้หมิ่น ฝันว่าอาเล่นคำโค้ง นางแก้นางสาฝันว่าสยงสยานผ่อนแอน นางแก้นางสาฝันว่าได้แล่นนำสาวนาง นางแก้นางสาฝันว่าได้คาดไฟยาวแห่เล่น ฝันว่าได้แผ่หนังคิง นางแก้นางสา ฝันว่าเขาเขียนตีผูกศอกฝันว่าเขาจมออกน้ำสาวนางแก่นางสาฝันว่าเขาทอนเนื้อฝันว่านุ่งเสียจักคำนางแก่นางสาฝันว่าหมานำระยาดฝันว่าหมาสวบตีนมือนางแก่นางสาฝันว่าเสียงอ่องใสฝันว่าเสียมาโขบนางแก่นางสาฝันว่าตัวหลบหนีหลีกสร้างฝันว่าสร้างให้ละไลแท้งนางแก่นางสาฝันว่าคนหลัดขาฝันว่าสุนิยาขาดนางแก่นางสาฝันว่าตีนขาดและมือขูดนางแก่นางสา ฝันเห็นผีตัวใหญ่ฝันว่าได้สุมไม้และสุมขอนนางแก่นางสาฝันว่านอนเจาะใส่ฝันว่าได้ดอกดาวนางแก่นางสาฝันว่าเต่าหักและหกล้อนนางแก่นางสาฝันว่าได้ทรงทอนเครื่องสังวานนางแก่นางสาฝันว่าของนี้จากเจ้าฝันว่าเขานี้จากเจือนางแก่นางสาฝันว่าผัวเมียเล่นชู้ฝันว่าตัววังน้ำกว้างมันตกสังและตกเหวนางแก่นางสาฝันว่าเขาเลี้ยตัวใหญ่นางแก่นางสาฝันว่าเขาบ้านหมานำหลังนางแก่นางสาฝันว่าปลูกเขียนอยู่ผีภาษาฝันว่าขี้มานุ่งเสียลายทอง นางแก่นางสาฝันว่าเขาปองเอาลูกฝันว่าเขาผูกเอาเมียนางแก่นางสาฝันว่าได้เสียของน้องฝันเห็นเต่าตัวลายนางแก่นางสาฝันว่าได้ค่ายน้ำมูกฝันว่าได้ซองยังเงาฝันว่าสะโพกใบขาดแตกฝันว่าได้แบกยังลุงนางแก่นางสาฝันว่าขับโค้งอะไรป่าฝันว่าน้ำย้อยนาและผลห้ำนางแก่นางสาฝันว่าคนน้ำทรงพันเด่นต่อบินเวียนพันเด่นแตนบินตอดนางแก่นางสาฝันว่าได้หลอดห้องห้างนางแก่นางสาฝันว่าได้กินโยนีองคาชาติฝันว่าเคาะขาดเข้าสู่คิง นางแก่นางสาฝันพบเห็นตัวข้างฝันเห็นบางตัวลายนางแก่นางสาฝันว่าเขาใส่ไฟมาเหียไฟห้องเกียกเอาขวานนางแก่นางสานอนคืนฝันแต่ลุงตื่นฝันลุกน้ำหมูฝันอยู่หูน้ำเงียกำเขียกกระแสงไฟ เดินไพ่มาเก็บไข่เดินไก่มากวดหวยเห็นตนเป็นเหตุเดินประเทศมักเสียของนางแก่นางสาฝันมางัวมากินยอดสร้างมาถอดกินใบนางแก่นางสาเดินไพ่หูตองผีปุงเดินทงหูตองผีนานางแก่นางสาเดินชิลีหูตองผีทำเดินทางน้ำหูตองผีโคกนางแก่นางสาเดินทางโคกหูตองผีนางลุนเอ็นก่อนเจ้านกเข้ากูกเอาขวานนางแก่นางสาสัพพสันเห็นเห็นให้มวยล้างหมูปองปันบกเมาเคาะคาลานเขาเจงเงือน เคราะห์ปีเย็นเขาเตียงยาวกูแก่กูสาต้นเผาเกิดเช่นสองต้นหมากปงเป็นแก่กูแก่กูสาต้นกล้วยปงเป็นสองกูแก่กูสาควรเนียนจับเป็นพื้นควรจับพื้นและต้นคนกูแก่กูสาควรนอนคอยจับสองข้างเคาะสลางไล่ไฟกูแก่กูสาหนูจังไรกัดเสียผ้ากัดสอยานและสังวานกัดเพดานและผ้ากลางเสาดังแตกเป็นฐานเสาขวนแจกเป็นคาบกูแก่กูสายันหลอกคาบเขตขวางห้องเป็นกลางบ้านกูแก่กูสาข้อนมปองพายเกิดโทษกูแก่กูสาสายฟ้าฟาดทองกลางเงือน <coughs> กูแก่กูสาหุงขาวลงกินน้ำขี้สีเข้ามาไก่ปลาพอหมูเลี้ยงสิ่งกันบกเมาเข้าบ้านกูแก่กูสาหนูกูพองในฉลอมแมงมุมหมานขึ้นสู่ห้องหมอหนึ่งห้องเสียงข้างกูแก่กูสาล่างงูสาเกตเอ็นเหตุพร้อมเป็นล่างกูแก่กูสากุมพังขวงแผ่เจ้าขกมองอยู่ใจเราบังเกิดผู้ไพ่กูแก่กูสาหน้าจังไรเป็นเช่นว่าแล้วแก้วหน่วยให้จำให้เสียของกูแก่กูสาแก้วเขาปองพายเกิดโทษกูแก่กูสามาหายโหดผ้าให้เข็ดขวางกูแก่กูสา กล้วยชนกันเขาหักเขาล้อแนงบินนอนขึ้นจับหลังเฮียนกูแก่กูสา กล้วยบาไทยหน้าผ้าไอถือแอกนกแขกบินมาเท่านกเขาบินมาเฮียนกูแก่กูสาไฟบ่ดังมาหนึ่งห้องของบ่ต้องเสียงดังกูแก่กูสาละครั้งบ่ตีเสียงใสกูแก่กูสาไก่ออกลูกสองหัวสี่ขาหมาลูกสองขาเจ็ดหน้าศีลไปไม่สุกกมาเป็นโคกตัดกกมาเป็นเหือ กุ้ยสาขอไปอยู่ผาทองผู้เย็นก็จะสาเข็นไปอยู่ป่าหิมพานปากน้ำ10 ปีเคาะจะได้มาเท่า9 ปีเคาะจะได้มาพานอมชัยยมหาชัยยะสวาหา <coughs> ชัยยะข้าจะเทินเทพดาเจ้าทั้งสองพระองค์ที่ว่าผู้ทื่นขึ้นยาทื่นลงจงมารับเอาเกียงกิริยาบูชาที่คุณพิทักษ์ ปีหมอก
ครับ
ปีหมอกเนาะ แต่งให้ในวันนี้ มีท่องบาลักกบาเก้าห้องมีเคียงส่งเคียงบานเคียงข้าวพริกเกลือเกลือปลาร้าขอเชิญเทพดาเจ้าทั้งสองพระองค์จงเสด็จลงมารับเอาเคียงกิริยาบูชาในกาลวันนี้ก็ข้าเถินสาธุ <coughs> เอาขอมันเชิญเป็นสิ่ง
เดี๋ยวกินน้ำก่อน <laughs> ม่วนปานนั้นเลยเนาะ
ปายะ
จะโชคจะลาภมันตัวบัดนี้
จะโชคมันตัว
งามบ่ดีบ่งาม
เออ ถ้าสิได้ก็ได้ซั่นตัวเนาะ แต่งได้ไหม แต่งเอาโชคเอาชัยได้ไหม แม่นบ่
เอาชัยได้ไหม
บ่ได้มันก็สิโพดตัวแม่นบ่ <laughs> เอาแต่ของดีๆ เข้ามาเฮียนมาซานเด้อ เข้ามาบ้านมาซองเด้อ ปุริมันจานิสังราชาวิรุฬโห ปสาสติคันธัพพานังอธิปติมหาราชา ยาสสิโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทมนา ภิกขามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปาปังปัญจขามิ ปาปัคคหังปัญจขามิ ยันทุนิมิตตังปัญจขามิ พุทโธพุทธัสกำจัดเคราะห์ออกไปอย่าเข้ามาใกล้ ธัมโมธัมมัสกำจัดเคราะห์ออกไปอย่าเข้ามาใกล้ สังโฆสังฆัสกำจัดเคราะห์ออกไปอย่าเข้ามาใกล้ สัพพทะสัพพทาสัพพปาณินัง สัพพโสปินิวาเรปิ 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 สวาหายะ มีแล้ว อ้าว ยิ่งซ้าย ซ้ายขวา ผูก